ToyOTA Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาความเป็นรถยนต์ที่เชื่อถือได้ ประหยัดน้ำมันและมีดีไซน์ที่ทันสมัยไว้อย่างครบถ้วน ด้วยการออกแบบใหม่และฟีเจอร์ที่อัปเกรดมาเพื่อผู้ขับขี่ที่ให้ความสำคัญกับทั้งสมรรถนะและความคุ้มค่า เพียงแค่แรกเห็นความโฉบเฉี่ยวของเส้นสายตัวถังและกระจังหน้าที่ดุดัน ก็ทำให้โคโรล่าโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่สปอร์ตแต่ยังคงความหรูหรา ไฟหน้าเลดและดีไซน์ที่ทันสมัยช่วยเพิ่มความมั่นใจบนทุกเส้นทาง เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้ทั้งความแรงและความประหยัดในอัตราที่ลงตัว สำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดมากยิ่งขึ้น รุ่นไฮบริดยังคงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมด้วยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ประหยัดเป็นอันดับต้นๆของคลาส เมื่อเข้ามาภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างประณีตเพื่อความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัย วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเบาะนั่งกว้างขวาง และการจัดวางที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลางทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกผ่อนคลาย ระบบ Infotainment ใหม่จาก โตโยต้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเชื่อมต่อบลูทูธและสั่งงานด้วยเสียงได้อย่างง่ายดาย พร้อมพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งและระบบเสียงคุณภาพสูง ในด้านความปลอดภัย Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อย มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นระบบเตือนการชนพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติ การควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย และระบบอ่านป้ายจราจร การขับขี่ของโคโรล่าปี สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกมั่นคงและควบคุมได้ดี ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางหลวง ช่วงล่างได้รับการปรับจูนเพื่อความนุ่มนวลโดยไม่ลดทอนความมั่นใจ พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำให้ความรู้สึกเบาแต่ควบคุมได้ดี ด้วยการผสมผสานที่ลงตัวของดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยี Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบห้า คือมากกว่ารถยนต์ทั่วไป แต่เป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับทุกคนที่ต้องการความน่าเชื่อถือในรูปแบบที่ทันสมัย และนี่คือรีวิวจากเรา Royal Drive ช่องที่จะพาคุณอัปเดตทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆ แบบจัดเต็มทั้งข้อมูลความรู้สึกในการขับและรายละเอียดที่คุณไม่ควรพลาด เหนือกาลเวลาประหยัดและพร้อมสำหรับทุกเส้นทาง Toyota Corolla สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้แค่ถูกสร้างมาเพื่อขับแต่ถูกสร้างมาเพื่ออยู่กับคุณไปอย่างยาวนาน ขีดขีดขีด อยากให้ลงเสียงแบบจริงจัง หรือใส่อารมณ์สนุกสนุกสไตล์ vlog ไหมครับ จะได้ปรับโทนให้เข้ากับสไตล์ของช่อง Royal Drive มากขึ้น